อ่า ขั้นตอนเกี่ยวหญ้า พอเกี่ยวหญ้าเสร็จ ถ้าแดดดีๆหน่อยก็แดดเดียวพอ <laughs> แดดเดียวพอเนาะ แล้วก็ปั่น ปั่นให้มันกลับด้าน ปั่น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 ให้กระจายไปเลยนะ ปั่นให้กระจายเลย เพราะว่าแดด ถ้าแดดดีๆนะ มื้อเดียวเรียบร้อย แล้วก็มาแบบต้อมๆ <laughs> นี่คือลักษณะต้อมๆ ต้อมๆให้มันเป็นคูแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการม้วน อ่า ก็จะเห็นตื่นขึ้นมาก็จะเห็นไข่ขาวๆหน่วยใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย อันนี้คือปั่นข้าว ถ้าเก็บแบบนี้คือส่วนมากก็จะเก็บไว้กินโดน เก็บไว้ช่วงหน้าหนาว ถ้าสมมุติว่า อ่า ผู้ใดมีแบบที่เก็บหรือว่าเป็นโกดังหม้องเก็บหญ้าเก็บอุปกรณ์เก็บอิหยังหลายหลายจั่งซี้ ก็ อ่า ใช้รถ มีรถมารับ มีรถมารับเนาะ ปั่นขึ้นรถเลย ก็คือแล่นไปแล้วก็ เอ่อ หญ้าก็แล่นขึ้นเทิงรถเลยประมาณนี้ แล้วก็จะไปกองรวมรวมไว้อยู่ฟาร์มนั่นแหละ อยู่ในฟาร์ม แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าแต่ละเจ้าแต่ละคนเพิ่นจะ อ่า เฮ็ดแบบใด แต่ละปีก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็หญ้าแต่ละรอบก็จะเบิ่งว่าหญ้ามีคุณภาพบ่ หญ้าดีบ่ อันใดเป็นตาเก็บไว้โดน อันใดเป็นตากินไว อิหยังประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบิ่งตามสภาพภูมิอากาศ ถ้าสมมุติว่าหญ้าสวยสวยงามงามเนี่ย แต่ว่า ณ ขณะที่เรากำลังเกี่ยวอยู่น่ะ ฝนตกมาอิหยังจั่งซี้ ถึงจะมีแดดออกแต่มันก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง มันอาจจะมีความ อ่า อาจจะอับ อับชื้น อาจจะเปียก เบิ่งแห้งแห้งแต่ว่าข้างในเปียกอิหยังปะเนี่ย อันนี้ส่วนนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะบ่ค่อย บ่ค่อยม้วนเป็น เป็น อ่า ม้วนเป็นก้อนขาวขาวแบบนี้เนาะ คือม้วนเก็บอะ ม้วนเก็บระยะยาวอะ ก็คือปั่นปั่นปั่นขึ้นรถ มีรถหกล้อมารับแล้วก็เอาไปกองไว้สักที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่เพิ่นมีหม้องเก็บ หม้องเพิ่นมีหม้องเก็บหญ้าหลายหลายอะ อันนี้ยังเก็บอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวอยู่ใกล้ใกล้เดี๋ยวค่อยลงไปถ่ายใกล้ใกล้เนาะ วิธีเพิ่นเก็บมันม้วนไปแบบใด มันพันเป็นแบบใด มันคือออกมาเป็นก้อนขาวขาวแบบนั้น มันก็จะมีสีแตก สีแต่กี้มันสิเป็นสีขาว ขาวแบบนี้แหละ ไข่ขาวเต็มไปหมดเลย ทุกมื้อนี้ก็จะมีแบบวิวัฒนาการก็จะมีแบบเปลี่ยนไป ก็มีสีฟ้า สีนั้นสีนี้หลายหลายสีแบบหลากหลาย ถ้าขับรถไปหรือว่าผู้ใดที่ขับรถผ่านตามฟาร์มหรือว่าตามทุ่งนากว้างกว้างที่เขากำลังเก็บเกี่ยวอยู่จั่งซี้ ก็จะเห็นหลากหลายนะเนาะ ไข่เต็มไปหมดเลย มีสีแดง สีฟ้า สีเขียว สารพัดสี แต่ก่อนดั้งเดิมก็คือสีขาว เป็นสีขาวแบบนี้เลยสีขาว อันนี้กำลังเก็บ น่าจะแล้วเนาะ แล้ว แล้วมื้อนี้ล่ะ คิดว่าแล้วมื้อนี้ล่ะ แล้วก็จะเหลือด้านหลัง ด้านหลังก็เกี่ยว เพราะว่าอาทิตย์นี้เขาบอกมันจะ มันจะร้อนไง มันจะร้อน ก็คงจะบ่มีปัญหาในการเก็บเกี่ยว มื้อเดียวก็แล้ว ด้านหลังนะ พูดถึงด้านหลัง อันนี้คือข้างหน้า ข้างหน้ามื้อนี้ก็แล้ว อันนี้เก็บเป็น พอแต่ม้วนเข้าเป็นก้อนแล้วก็เก็บขึ้นรถเข้าโกดังเลยเรียบร้อย เสร็จสรรพเรียบร้อย คือรอบแรกของการเกี่ยวหญ้า นี่ลักษณะของรถ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาเก็บอยู่ใกล้ๆข้างหน้านี่ เดี๋ยวลงไปถ่ายใหม่ใกล้ๆเลย ไปถ่ายเอาใกล้ๆ อันนี้ซูมเอาเนาะ ซูมเอาอาจจะบ่เห็นภาพ ม้วนม้วนม้วนไปแล้วมันไปออกจั่งใดเนี่ย นี่ นี่คือม้วนแล้วแล้ว ฮะ พอม้วนเต็ม นี่กำลังม้วน พันพลาสติกอยู่ บึ้มบึ้มบึ้มไปเลยแหละ คันไปใกล้ๆนะ อ่ะ เป็นก้อนออกมา อันนี้ก็พลาสติกกับพันบัดนี้ ม้วนติ้ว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 เนี่ย เห็นไหม สุดยอดวิวัฒนาการ เสร็จสรรพในรอบเดียว เกี่ยว ปั่นม้วน พึบเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ อันนี้คือซูมไกลเนาะ ซูมไกลอาจจะเบิ่งบ่ชัดปานใด เนี่ยแต่ละม้วน แต่ละ แต่ละก้อนจะเป็นแบบนี้ ความอุณหภูมิ ความร้อน ความหยังก็ปรับอยู่ในหั้นล่ะ อยู่ใน อยู่ในเครื่อง ไอ้ตรงที่เขาเก็บ ปั่นเข้าไปมันก็จะเป็นก้อนอยู่ข้างในก่อน นี่เสร็จแล้ว อ่า ม้วนเสร็จแล้วเขาก็เทตึมลงบัด เนี่ยเสร็จแล้ว ตัดอัตโนมัติ เรียบร้อย เทตุ่มเลยแล้วบัดนี้ บ่เห็นซ้ำ <laughs> บ่เห็นซ้ำตอนเท เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งไกลๆช่วงที่อยู่ข้างหน้านี่เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างกัน อันนี้คือมุมสูง เพราะว่าต้องเก็บทางพุ่นก่อน ทางพุ่นเกี่ยวก่อน ต้องเก็บทางโน้นก่อน บรรยากาศโดยทั่วไป เบ็ดเสร็จแล้ว สองมื้อ สองมื้อเนาะ สองมื้อ สามมื้อ มื้อนี้มื้อที่สาม มื้อที่สาม อันนี้เกี่ยว เกี่ยวมื้อก่อน แล้วก็มาตากแดด แล้วก็มาปั่น โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปดูใกล้ๆว่าเขาม้วนกันยังไง